สบายดีพ่อแม่พี่น้อง ที่อาจักสองสามคลิปมาให้มันคุ้มค่าพี่น้องเอ้ยมาอะไรก็ได้เนาะ อยู่บ้านหมู่บ้านละอยู่บ้านรัตนราศีแต่ว่าอยู่หน้าพี่น้อง เมืองสังคอน เลยปักสองมาไกลเติบอยู่ ใกล้ๆกับ หมู่บ้านของ ยายจอมศรีแหละพี่น้อง ใกล้กัน เอาพื้นยายจอมศรีเนาะว่าแล้วก็ได้ <laughs> คิดฮอดเราอยู่ได้ อันนี้สิย่างไปสอนกุ้งกันว่าซั่นพี่น้องยังเว้นอยู่ดอก แต่ว่ายันค่ำทางเมื่อทางแท้สอนยามค่ำแล้วจังสิได้กิน กุ้งมันเข้าพัง กุ้งมันงอมยามค่ำ ทางบ้านเฮาก็มีอยู่กุ้งก็ว่า แต่ว่าน้องเขาเจ้านะสิไปสอนกะ เกรงใจ เขาเจ้ายังเขาเจ้าห่วงแต่ว่าเขาเจ้าก็บ่ห่วงดอก สวนเขาเจ้าปลูกมักสลีหม่อง หลายๆคลิปเห็นอยู่ดอกเนาะในคลิปของน้องสลา แม่น้องแทน เราเบิ่งเราส้มเด้อพี่น้องเด้อ
ไปดีไปพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
หลายๆคนก็สิถามว่าเพิ่นอยู่นำกันละบ่ผู้บ่าวกับผู้สาวยัง แค่ไปมาหาสู่กันกลางเว้นนั่นแหละพี่น้องเวลาบ่มีเวียกก็บ่ได้มา เพิ่นยังบ่ได้อยู่นำกัน พูนเดือนสี่พุ่นละมื้อแต่งเนาะแล้วก็ผู้บ่าวอัน เจ้าบ่าวก็สิ ฮุบเสื้อผ้ามาอยู่นำกันอยู่พุ่นละพี่น้อง ก็สิเห็นอยู่ดอกบานนี้เพราะว่าน้องเอิญเพิ่นก็ตั้งช่องอะไร ฝากกดติดตามช่องสาวเอิญนี่เด้อพี่น้อง ช่องหลานสาวเฮาเอง เอื้อยน้องอันนี้ เออแซ่บได้มากอันนี้นะ
ข้าวจี่
มาขจีอ่านี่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  มาขจี อือฮักเอาหรอกว่ะ
เห็นยังกะกิ
เห็นเนี่ยก็กินเสยแล้วเนาะแนวกินเลย
แถวป่าเนาะ
โอ้ย
หากินยาก
เว้ยอาหาร เกิดเองจากธรรมชาติ มาขจี
มีแต่มากล้วยปลาเนาะ
สิฮอดแล้วบ่นี่ ถือดู
กินดูค่ะหวานเนี่ย
ฮอดน้องแล้ว ขอหาอยู่นะหากินหน่อยเด้อเจ้าหายเจ้าหน้าเอ้ย มาหากินไก่ถิ่นมานี่ ไกลหลายอีหลีหลอสิบกว่ากิโล
เขาเรื่องเลิกเลย
อุ้ย
เขาอยู่ตั้งคัน ไปแล้ว
อ่ะลุยบ้านนี่
ทำไปเลย
สอนตะเวนสิถือกี่บ่สอนตะพังมันละวะ
มาเขาอีกทาง
มันอยู่พังบ่มันอยู่เลิกตีวิน
สันบ่
อยู่เบิดเด็กใช้กระเดียตีมันก็มันขาดเยอะ แป๊บนึงแป๊บนึง เงี้ยเงี้ยเขาบอกกวางแพะ
นี่แหละมันจึงถือกุ้ง
ข่วงมัน
ได้ค่ะ โอ้เห็ดคักเนาะเฮาก็เคยสอนสอนอัน
สอนกุ้งเนี่ย
สอบกุ้งยังกลางเว้นพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็สิประมาณ สองโมงฮอดบ่พี่น้อง บ่ายสองโมง
เขาปล่อยบ่
ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง แต่ก็เขาสอนพุสี่ห้าโมงพู้นล่ะ แต่ว่ามันไกลบ้านเฮานะ
มันบ่ของบ่ เลิกบ่นี่นะ ไม่เด้อทางหน้าน่ะฉีกไปเลยเห็น
สิได้กินแล้วแลงอยู่บ่เด้ เพราะว่าเราก็บ่ได้ค่อยได้กินกุ้งนะเพราะว่า
ขาเนาะฝาทางหลังกัน
บ่ได้ไปสอนเนาะ เพราะว่าแต่ละมื้อแต่เก่าก็ลูกชายไปสอน ให้กิน
อุ้ยบ่มีตะขอบ่
เพราะว่าน้องเขาเจ้าเราก็บ่กล้าไปขอนะพี่น้อง
เดี๋ยวละก่อน
อยู่บ้านหนองสะโนพู้น
ชิดกับผมมันเดียวกัน
บ่มีบ่มี
มื้อหั้นนี้ อือ
เฮาว่า
ก็เห็นแวบๆ
ล่าง จะจับแนวไหน
จ่อยซะน้อยดึงไปยังกู
<laughs>
ดึงไปดึงไปอยู่
เออเจ้าก็อย่ามาน้ำข่อยสิ เฮ้ย
ยับลงมาล้างวางทุ่มนี่ก็บ่โอ้ย ไปล้างในขี้ดินน่ะ
อย่าไปอีกเนาะดึงไป
อืมมันก็ถือซะแม่เด้กลางเว้นเนาะ กลางเว้นแดดๆ
ไปสอนอยู่บ้านเฮาแต่บ้านถึงอันนี้
อื้อมีแต่บ้าบักไม้เด้อพากันสอนกลางเว้นน่ะ
ไปโฮมก่อน
พี่น้อง
ไปสอนบ้านเฮาแต่บ่ได้แบบนี้เนาะ
เกิดมาเพิ่งสิเคยเจอ สั่นลงมาโฮมกันดูเนาะ
หกเนาะ
ปูได้บ่
อืมพี่น้องเอ้ย อุ้ยสวยอยู่ ปลาซิว อืม งามมะลิหรอ มันถึกแดดไหม สวยอยู่พี่น้อง มาพี่น้องมาเก็บซอยกัน กุ้งน้องกุ้งพายเนาะ มีแต่ตัวงามๆ
เอาพ่อกระปูนี่
ตัวน้อยๆก็เอาเลยเดี๋ยวนี้ เอามึงเอาออกยังเหยื่อมันน่ะ
ใช่
อันนั้นน่ะเอาใส่โลด
บ่จังซบใส่ อันนี้ใส่ก่อนไหม
มันจังบ่แห้ง
มันสั่นลงมาเขาบ่เบิดฉัน
เก็บเอาจังซบใส่ มันสิขาดใบไม้
หลายอีหลีพี่น้องเอ้ย เสียแต่แบบว่า
คือบ่จุ่มกระต่ายนะบ่แห้งเกิ่งอยู่
อืม จุ่มบ่ เสียแต่มันอยู่ไกลมันสิบ่เฮาสิบ่ได้กินกุ้งเต้นพี่น้องเอ้ย เผื่อเมื่อน่ะกุ้งตาย <laughs> มันบ่แม่นใกล้ๆเนาะ อืมกระปูนะเอาโลดฮักโค้งสิมื้อจีป่นได้หลายกะ
ไปสามยูทูบเบอร์
แซ่บได้
มันมันเลยมันมัน
มันได้กระปูยามนี่ ฮักโค้งมันเสียน
เนี่ยตีนเนาะ
กัดกุ้ง กุ้งนองพี่น้อง ได้อีหลีนี่นะ ทางข้าเจ้าน่ะบ่ค่อยกินกันแล้วกุ้งจังยังหลายปานนี้เนาะ
ว่าจะ
คันมีคันมีนั่นนี่บ้านเฮาน่ะกินกันอยู่คุมื้อ
เขาใส่ตู้เนี่ยได้ไหม
อืม
ใส่ได้ลายเลย
ใช้ตุ่มในนี้นะ
พอๆกันบาทที่สองเนาะพี่น้องอันนี้บาทที่หนึ่ง
โอ้กู
ไปขึ้นนี่พูด
บาทที่สองพี่น้องเอ้ย
ขึ้นนี่เร็วแล้วสิถ่าย
ขึ้นเนี้ยมันนู่นอยู่นี่นะ
นู่นกระย่างมัน
พูน ไปไปขึ้นวางอันนั้นผู้นี้แล้วก็เอามาห่ม
คุณหนักให้สิหาใหม่
มันจังได้ตื่มกัน
นี่คือตื่นเลย
อืม
ยาวมันก็ได้ลาย
ขันมาแล้วคุณจัดนะ
ตัวเดียว
เออ
มันมีก็ต่างๆมันมีทั้งของ
อืมมีต้องขอ บาทพี่น้องบาทที่สอง
โอ้มัน มันไปบ่เลยเนาะ
ลายอีหลี
ยกขึ้น
โอ้ยสำนีก็โอเฮแล้วสั่นลงสั่นลงโฮมกันหน่อยกว่า กูน่ะกูยุ่งอยู่
ดำด้วย
มีตัวตุย
เอาออกคนนั้นน่ะลองมันเหี่ยแล้วมันมีกุ้งอยู่นะคะ
พรใหม่มาสั่น ลายอีหลียุ่งออกอยู่พี่น้องเอ้ย ม่วนง่ายง่อง
สองบาทได้เนาะ
สองบาทเครื่องกระตาพะนะเอา บ่โพด
สามสิบยังมาเต็มเลยกระตานะ
<laughs>
เบิดน้องจะเต็มหรือบ่เนาะสมมุติว่า
บ่เต็มแล้วเคยเปิดน้อง บ่มีอันนั้นเนาะ สระรีริง คอเพิ่นน่ะบ่มีแล้วพุ่นน่ะผู้กุ้ง ผู้อืม พอๆกันบาทที่สามพี่น้องเอ้ย
สิเอาเบิดน้องพุ่นละจะขึ้นมา
หอย ไปเอาเบิ่นน้องเขาได้เจ้าได้สิได้กินเอาเนื้อเบิ่นน้อง ผู้เจ้าน้องแล้วก็สิด่าน้ำหลังแล้ว
เอาน้องทั้งหมดทั้งมานำบ่
หน่อยขนาดเรานั่งเบิ่งอยู่
เชียงยังบอก
เชียงยุน
เสียงเครื่องบิน ประสอนมองน้อยเด้อสูบัดนี้สู
มันไปบ่ได้
น้องบ่
เออเด้นะเด้นะ ล็อกหน่อยๆนะ
ตัดตึกมันนี่บ่
ไปลองเบิ่งนี่นะสู้กระสอนไปตะพังนั่นกะยกขึ้นหาก็ลงไปสอนฮะ
สอดเหลี่ยมพังไปเนาะมันบ่ถือ
ยกไปแล้วก็ไปใส่งานอีกเนาะ
อืม
ทางกลางมันนะ เพราะว่าเรียกไปทางขอไป
ที่สามพี่น้องเลย
เจ้านะ
ดึงได้บาทดึงได้บาทเดียวบาททั้งกลางดึงไปหลายๆแล้วมันมาอยู่ ต้องอันนี้จะกู
เอาแล้วเอาแล้วสั้นสั้นลงมานี่
ต้องสั้นนะมันมี
อืม หยวกอยู่
อุ้ยเยืองตีดิ
ปื๊ดบาทที่สามพี่น้องเขาโอเคอยู่ ก็ได้ลดลงลดลงเนาะ อะไร ออกดูนี่ใหม่นะ
ไม่ถึงไม่ได้
โอเคอยู่พี่น้อง ทางบ้านเฮากะบ่ได้หลายปานนี้เด้อ มึงเคยไปสอนอยู่นี่น้ำเขานะ
ลงไป
น้องมันทางซิโนมเขาแม่เพียนไปสอน
บ่
เอาแม่กับปูในนี่ บาทที่สามพี่น้องเก็บกันเด้อบัดนี้
ทำไมนี่ทำไมนี่
เก็บกระปูเมื่อป่นแรงน้ำพี่น้อง น้ำมันกระปูยามนี่ถ้าแม่เป็นหมักกินป่น
ปูทะเลอีหยังคือสิมาอยู่ในนี้เนาะ
กระปูทะเล หนากลัวสู้กับเขาไปในหลอมตัวนะไปพูดเด้อบัดนี้เด้อ
มันเข้าบ่ได้ เบิ่งแล้วมันเข้าบ่ได้
ไปพูดแล้ว
ถูกนะที่จะมา
ก็จะถิ่มลงเนาะ บาทที่สี่พี่น้อง
เราจะบอกว่ามันยิ่งอยู่กันเลย
เฮ็ดแบบข้อยเฮ็ด จับ
ถืออยู่โอ้ยบสั่นแล้วมาโฮมกันมาเลยแล้วก็ตีนเหยียบหย่อง ได้อยู่พี่น้องบาทที่สี่ก็โอเคอยู่ แต่ว่ามันแยกย้ายกันพี่น้องเลย มันบ่มาโอ้ยอย่าเพิ่งเอามาใส่อันขี้ดิน
เอามาใส่ในนี้ซื่อๆ
พูนไปเลยไปสั่นลงมาทางนั้นนะ เออ หลายอยู่ โอ้ยถือบาทสำนีก็โอเคเลยพี่น้องเอ้ย กินไปแล้วเด้ เตรียมก้อยกุ้งเต้นพี่น้อง แต่คลิปได้สิลงบ่ทันกะ ท่านได้ลงมาเอิ่นกะอดเบิ่งอดส้มไปนำกันเนาะพี่น้อง ถ่ายมานี่ลงมาเอิ่นบ่เป็นหยังเนาะ ขอบคุณรวงนะ
ต่อกันที่
เอาใส่ลายโพดเห็นว่า
เอามันแดดแห้งเนาะยันกุ้งตาย
มันจังบ่ตาย
ที่หาพี่น้องแต่ว่ายับลงมาสอนอยู่กดน้องตัวใหญ่เนาะ
เอาเอาเอา ท่าน
น้ำบกเขาจะดูด พี่เอามาเก็บอยู่ห่มพี่
เอามา โอ๊ยโอ๊ย
อุ้ยคันเบ็ด
นี่นี่เก็บนี่นี่นี่
มันแดดพูนห่ม โอ้ยเหงามึงมากอเอากู กุ้งหรือซิว พ่อมก โอ้โหย
โซโค
อืมแต่ปลาซิวพอดีมกมกหนึ่งพี่น้อง บาทหนึ่งได้มกหนึ่งพี่น้อง
กุ้งบ่มี
อืมกุ้งก็มีกับลายมีหาหกโต เก็บไปตองออกเลยยั่วออกแล้วนะ
แม่นหามาใส่ต่างหากเนาะหาเนี่ยมาใส่ปลาซิว
เออพอจิจัก
อืม
เอาลงมาทอดโฮมกัน โลดน้ำเลยกะ ฮุบโมโลด
นะ
เก็บไปตองเอาละฮุบโมโลดมันเลยมีขี้ตม
คิดหมอด้วย
อืมงามอันนี้พี่น้องเอ้ยสวยอยู่
มันจับอันนี้นำ
พอดีได้มกหนึ่งแล้วนี่เนาะ มกใส่อัน ผักอีตูหรือว่าผักกระแยงพี่น้องเอ้ยโอ้ยแล้วก็ บ่ายขาวโอ้ยสุดแสบแหละ หาแซ่บบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย
ก่อนน้ำจะกินเห็นยัง
อืมลายอีหลีผู้อืม
ยังไม่
สีเต็มนะอากู
เจ้าตินอาหารอยู่จะขี้ตม
พาทิ้งเถอะแต่สะออน นี่แหละแนวแสบพี่น้อง
ลงทุนลงสอนได้มาปวงมาแต่
กุ้งซิว เอาให้คลุ้มไผบอกมันไก่ บัดที่หาได้ปลาซิวพี่น้อง กระปูซิวกุ้งเอาให้เรียบ บ่เอาแต่หอย มันบ่ลาย
แม่งงาม
อันแรกแห้งแสบกินดิบแสบๆก้อยใส่กุ้ง
แม่งอะไร
อือ
เขากินดิบแต่
แมงนางงาม พอๆกันบาทหกพี่น้อง
ตะกี้แต่ดำหน้านะเขาสอนนั้นได้เป็นถ้วยพ่อแม่ง
ผักคอนแหนกับผักลายนะเขาเก็บนะพี่น้อง เมื่อฝากเถาแม่เมื่อออมใส่กบใส่เขียด ทางเฮาหาบ่ค่อยมีเป็นได
นะ เอามา
โผมกแหละพอดีมกหนึ่งพี่น้องเอ้ยมกบักใหญ่ๆหนึ่ง
เอาออกไปยังไม่ต้อง
ใบตองก้านหนึ่ง เอาออกยังใส่รถ นี่
ครับ มันจะ
อือหือ หาบาทพี่น้องบาทที่หาได้กับ ได้ปลาซิว คลิปหน้าพ่อกันใหม่พี่น้องเอ้ยลาเลยเด้อ ขอบคุณทุกๆท่านเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่อยู่ได้มาถึงวันนี้แล้วก็ ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหลังนำ พี่น้องเอ้ยอุสวยอยู่ กุ้งก็ได้ครึ่งหนึ่งปลาซิวบาทเดียวแต่กลัวกุ้งอีก คลิปหน้าพ่อกันใหม่นะพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องเจสายแดกเด้อ ถ้าผิดพลาดได้ก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆสบายดีเด้อจ้ะเด้อ
ล่างและกระต้านะ